สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะเป็นยูเนี่ยนนะคะ เขาบอกว่าบทนิยามของยูเนี่ยนก็คือนะคะ เซต A union กับเซต B นะคะ คือเซตซึ่งประกอบด้วยสมาชิกที่เป็นสมาชิกของเซต A นะคะ หรือเป็นสมาชิกของเซต B นะคะ หรือทั้งเซต A และก็เซต B นะคะ ซึ่งสามารถเขียนแทนได้ด้วย A union B หรือ B union A นะคะ เช่น เช่น A นะคะ เขาให้เซต A มา เซต A มีสมาชิกดังต่อไปนี้คือ หนึ่ง สอง สาม นะคะ แล้วก็เซต B มีสมาชิกคือ สาม สี่ ห้า จากนิยามนะคะ จากนิยาม union ก็คือการเอาสมาชิกของเซต A กับเซต B มารวมกันนะคะ ข้อนี้เขาให้เราหา A union B ใช่ไหมคะ ฉะนั้นข้อนี้ก็จะได้เป็น หนึ่ง สมาชิกนะคะ สอง ใช่ไหมคะ สาม ใช่ไหมคะ สาม ซ้ำเนาะ สี่ นะคะ แล้วก็ ห้า อันนี้คือสมาชิกของเซต A union B นะคะ อ่ะ มาดูอีกหนึ่งตัวอย่างเนาะ อีกหนึ่งตัวอย่าง อีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ จากโจทย์นะคะ เขากำหนดให้เซต A เท่ากับมีสมาชิกก็คือ หนึ่ง สอง สาม ใช่ไหมคะ เซต B มีสมาชิกก็คือ สอง สี่ ห้า นะคะ จากโจทย์จากสิ่งที่เขากำหนดให้ให้เราหา A union B A union B ก็คือเอาสมาชิกทั้งของ A และของ B เอาหมดใช่ไหมคะ อ่ะ ดูซิสมาชิกของ A มีอะไรบ้าง มี หนึ่ง มี สอง มี สาม นะคะ ส่วนสมาชิกของ B สอง ซ้ำกับ A ใช่ไหมคะ เอามาแล้ว อ่ะ ถัดไปเป็น สี่ และเป็น ห้า อันนี้เป็นสมาชิกของเซต A union B นะคะ อ่ะ ถัดไป B union A นะคะ ในโจทย์ข้อ สอง เราจะหาได้ยังไงเอ่ย อ่ะ นักเรียนลองทำ อ่ะ โอเคค่ะ เก่งมาก เราก็จะได้สมาชิกคือ หนึ่ง สอง สาม สี่ และ ห้า ใช่ไหมคะ อ่ะ เก่งมาก ถัดไปข้อ สาม A union A A union A ก็คือสมาชิกของเซต A ฉะนั้นสมาชิกของเซต A ก็คือ หนึ่ง สอง และ สาม ใช่ไหมคะ ต่อไป B union B ก็คือสมาชิกของเซต B นะคะ ก็จะได้เท่ากับ สอง สี่ ห้า ง่ายใช่ไหมคะ?